การปลูกผมถาวรวัดผลกันที่ 1 ปี แล้ววันนี้เราจะไปดูผลลัพธ์กันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่ในช่อง T3B ครับ และนี่ก็คือช่วง T3B รีวิวครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอพิเศษที่ผมจะมารีวิว การปลูกผมถาวรที่ผ่านมาแล้ว 1 ปี ส่วนสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอเป็นครั้งแรก ผมจะพาเพื่อนๆย้อนกลับไปเล่าเรื่องราวที่ผ่านมาให้ฟังก่อนนะครับ เพื่อนๆยังจำกันได้ไหมครับ ถ้าใครติดตามผมกันมาตั้งแต่ช่วงทำคลิปวิดีโอแรกๆเนี่ยจะเห็นผมใส่หมวกแบบนี้ตลอดเลย มีเพียงคลิปวิดีโอสอนดำน้ำเท่านั้นที่เพื่อนๆจะเห็นผมถอดหมวกแบบนี้ นั่นก็เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนหน้าผากกว้างมากๆ และพอยิ่งอายุเยอะขึ้น ผมทั้งข้างหน้าและข้างบนก็เริ่มบางลงทำให้เห็นไข่ดาวด้านบนและตัว M ด้านหน้าแบบนี้ครับ การพบแพทย์ผิวหนังโรงพยาบาลใหญ่ การทานยา การใช้วิตามินบำรุง และครีมต่างๆ ผมผ่านมาหมดแล้ว ทั้งหมดไม่ได้ผลครับ ซึ่งทำให้ผมตัดสินใจติดวิก และเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะรู้จักผมจากการที่ผมใช้วิกติดกาว ผมลองใช้วิกติดกาวหลายแบบ ลองใช้กาวหลายชนิด และทดสอบให้เพื่อนๆได้ดู ผมทำคลิปวิดีโอแนะนำเพื่อนๆในการติดวิกด้วยตัวเอง และการดูแลรักษาวิก มีหลายคนถามผมมาเยอะมากๆ ว่าทำไมไม่ลองปลูกผมดู จริงๆเนี่ยผมสนใจเรื่องการปลูกผมมานานแล้วครับ แต่ทุกคนเชื่อไหมมีทั้งคลินิกที่เสนอมาอยากให้ผมรีวิว และมีทั้งคลินิกที่ผมเดินเข้าไปปรึกษาเอง ทุกคลินิกบอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่าเคสของผมเนี่ยยากเกินไปไม่สามารถปลูกได้ เนื่องจากคลินิกส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้เทคนิคการปลูกผมที่เรียกว่า FUE ครับ FUE เนี่ยจะมีข้อจำกัดสำหรับปริมาณผมที่เราจะย้ายมาปลูก จนผมมาเจอคุณหมอเบนซ์ที่ Grow and Glow Clinic เหมือนได้ปลดล็อก rare item เพราะที่นี่คุณหมอเป็นแพทย์เฉพาะทางด้านการปลูกผมถาวรโดยเฉพาะ คุณหมอบอกว่าผมสามารถปลูกผมโดยวิธี FUT ได้ ซึ่งคนที่จะทำให้ผมได้เนี่ยจะต้องเป็นแพทย์เฉพาะทางเท่านั้นครับ และในประเทศไทยมีแพทย์เฉพาะทางด้านนี้ประมาณ 10 คน และอยากจะบอกว่าทุกท่านเนี่ยคิวแน่นมากๆ การปลูกผมแบบ FUT ต้องใช้ทีมงานที่เชี่ยวชาญประมาณ 10 คน และกินเวลาผ่าตัดประมาณ 8-9 ชั่วโมงครับ และผมไม่ได้มาบอกว่าวิธีการปลูกผม FUT นั้นดีกว่า แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือหากเพื่อนๆลองทุกวิธีมาหมดเหมือนที่ผมลองแล้ว และโดนแพทย์ปฏิเสธการปลูกผมแบบ FUE ยังมีโอกาสที่เพื่อนๆสามารถใช้เทคนิค FUT ในการผ่าตัดได้ครับ และอย่างที่บอกทุกคนไปตลอดที่ทำรีวิวมา การผ่าตัดปลูกผมไม่ได้วัดผลกันแค่ 1-2 เดือนครับ แต่เราต้องวัดผลในระยะยาวก็คือ 1 ปี ในระหว่างช่วงที่ผ่านมาผมต้องเจออุปสรรคอะไรบ้าง ปัญหาอะไรบ้าง การดูแลรักษาเป็นยังไง และคำถามที่เพื่อนๆถามมา ผมก็ได้ทำคลิปวิดีโอตอบไว้หลายคลิปวิดีโอแล้วครับ บางคนก็บอกว่าทำใจเถอะยอมรับสิ่งที่เป็น อันนี้ผมก็เข้าใจนะ แต่หากสิ่งที่เป็นเราสามารถแก้ไขได้ให้กลายเป็นสิ่งที่ชอบ สร้างภาพลักษณ์สร้างบุคลิกที่ดี ซึ่งบางครั้งมันก็มีผลกับการทำงานจริง ๆ ครับ และผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจหาข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกผมอยู่ น่าจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง และเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับ วันนี้การปลูกผมของผมก็ครบรอบ 1 ปีแล้ว เราอยู่กันที่ Grow and Glow Clinic นะครับ วันนี้ผมจะมาหาคุณหมอเบนซ์ครับ แล้วก็ให้คุณหมอเบนซ์บอกนะครับว่าการปลูกผมของผมเนี่ยผลที่ได้รับและที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างรวมถึงคำถามที่เพื่อนๆถามมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะมารวมเป็นคำตอบวันนี้เลยแล้วให้คุณหมอเบนซ์เป็นคนตอบนะครับ หมอเบนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณบูมไม่เจอนานเลย
โอ้โหไม่ได้เจอกันตั้งปีเลยไง
ไม่เจอเลยตั้งแต่วันตัดไหมอ่ะ คือทุกคนถามอยู่ว่าคุณบูมเป็นยังไงบ้างซึ่งหมอก็
ครับ
บอกว่าหมอไม่เจอคุณบูมเลยแฮะ
ฮะ
เจอแต่วันตัดไหมเป็นวันสุดท้ายก็เห็นตามคลิป
น่าจะเป็นคนไข้คนเดียวหรือเปล่าครับที่ไม่กลับมา follow
ถ้าเป็นคนไข้ต่างจังหวัดอ่ะก็ประมาณนี้
คุณหมอครับพอดีวันนี้มันครบรอบ1ปีบุมก็เลยอยากจะให้คุณหมอมาตรวจละว่า1ปีไปแล้วเนี่ยผล ของการปลูกผมของเราเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับอยากให้คุณหมอตรวจดูก่อนเลย
โอเคได้
ก่อนจะตรวจต้องถามคุณหมอก่อนว่าจริงๆสมมติว่าเราจะประเมินกันยังไงครับคุณหมอว่าครบรอบ1ปีแล้วว่าผลสำเร็จเนี่ยมันวัดกันที่ยังไงครับ
จริงๆ ถ้าดูกันง่ายๆ เอาแบบที่เราไม่ได้มีความรู้มากนะคะ พูดง่ายๆเลยคือถ้าเรามองไปโดยผิวเผินเนี่ย เราไม่เห็นหนังหัวเท่าไหร่ อันนี้ก็คืออันดับแรก ซึ่งส่วนใหญ่ปลูกผมมามันไม่ค่อยเห็นหนังหัวสักเท่าไหร่หรอก เพียงแต่ว่าหนังหัวที่เหลือจะเหลือมากเหลือน้อยอ่ะใกล้เคียงธรรมชาติไม่ธรรมชาติเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีวิธีการดู แต่หลักๆ อันดับแรกก็คือความหนาแน่นที่ต้องดูข้างในกับ2ดูแนวผม
โอเคก็เดี๋ยวให้คุณหมอตรวจเลยแล้วกันนะครับ
งั้นอันดับแรกหมอขอเอาที่คาดผมคาดขึ้นไปก่อน อันนี้ก็จะเป็นภาพที่เราเห็นแบบตามคลินิกเวลาเขาลงรูป before after อ่ะ
อ๋อ
เขาจะชอบทำเขาจะทำอย่างนี้ถูกไหม
อ่า
แล้วเราก็ดูว่าโอเคความธรรมชาติของแนวผมเนี่ยก็เป็นไปตามที่เราวาง ก็คือเราจะเห็น see-through ข้างหน้านิดหน่อย แต่จะไม่ได้แบบทะลุไปถึงด้านในนะคะ อันนี้ก็ เป็นการขึ้นของกราฟตามที่เราวางเลย แล้วก็ความธรรมชาติที่เราวางไว้ก็คือ 1 เราไม่ทำเป็นเส้นตรงนะคะ เราก็จะมีความซิกแซก นี่อันนี้คือเป็น artist แต่ของหมอแต่ละท่านก็แล้วกันนะคะ ด้วยความที่ส่วนตัวหมอหมอเชื่อว่าการเป็นเส้นตรงมากๆ มันทำให้เราดูออกว่าเราปลูกเนาะ
แต่ผมชอบนะผมชอบไอ้ที่มันมีจึ๊ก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 อะผม
ไอ้กระหยึกกระหยักใช่ไหม ซึ่งคนส่วนใหญ่อะตอนทำใหม่ๆอะจะกลัวว่ามันจะขึ้นเป็นฟันปลา
อ่าเหมือนใจแอน
ใช่ มันจะดูเหมือนเป็นแบบ W W อะค่ะ แต่ว่าจริงๆ
อ่า
แล้วพอมันออกมาจริงๆอะ
ฮะ
มันไม่ได้เป็นขนาดนั้นเนาะ เป็นรอยแสกเส้นตรงเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างโอเค ก็จะมีความใกล้เคียงธรรมชาติมาก ต้องบอกก่อนว่าของคุณบูมเนี่ย ตำแหน่งที่ปลูกคือโซนนี้ โซนนี้เป็นตำแหน่งเรื่องของยาเนาะ ซึ่งยาก็ช่วยได้ประมาณหนึ่ง ก็จะเห็นว่าตำแหน่งที่ปลูกเนี่ยจะมีความแน่นกว่ายา แต่อย่างน้อยเนี่ยยาก็ช่วยบางส่วนแหละ ถ้าไม่มียาเนี่ยข้างหลังอาจจะค่อนข้างที่จะเลี่ยนกว่านี้ ก็อันนี้ก็จะเป็น cut off เลย เห็นเลยว่าตำแหน่งเนี้ยคือตำแหน่งที่ปลูกนะคะ นี่ตำแหน่งปลูกข้างหน้านี้ ตำแหน่งนี้ไม่ได้ปลูก ซึ่งถ้าเราโอเคแล้วเนี่ย จริงๆ หมอคิดว่าการที่มีข้างหน้าแน่น ๆ อย่างนี้ ข้างหลังยาช่วยได้ประมาณนึงเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสมาก เราก็ไม่จำเป็นต้องทำรอบ2ก็ได้ แต่บางทีบางคนที่ข้างหลังเขาซีเรียสมากๆเนี่ยบางทีแล้วเขาก็จะกลับมาทำด้านหลัง
โอเคครับคุณหมอครับสมมติว่าเกิดปัญหาในเคสที่คนไข้หรือคุณหมอเองยังรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไม่ผลหรือว่าเรายังไม่พอใจกันทั้งสองฝ่ายเนี่ยทางคลินิกเนี่ยมีวิธีการแก้ไขยังไงให้บ้างครับ
100%เนี่ยมันไม่ได้สามารถที่แบบจะดีในทุกเคสเนาะบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับผมคนไข้ด้วยอะไรด้วยเนี่ยส่วนตัวเนี่ยที่หมอมีการ follow up คนไข้ใน 1 ปีในทุกเคสเนี่ยก็เพื่อสิ่งนี้แหละ เพื่อดูว่าผลลัพธ์เนี่ยหมอโอเคหรือเปล่าส่วนใหญ่เนี่ยหลายๆเคสถ้าหมอไม่โอเค หมอก็จะนัดคนไข้มาเติมให้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย อันนี้ก็คือเป็น policy ของคลินิกอยู่แล้วนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นความสำคัญที่ทำไมเรายังจำเป็นที่จะต้องนัดคนไข้มา แม้ว่าคนไข้ไม่ได้อยู่แถวนี้นะ แต่อย่างน้อยเนี่ย1 ปีก็ต้องมาเหมือนที่คุณบูมมาวันนี้
มีเพื่อนๆหลายคนเลยครับที่ถามมาว่าเอ๊ะจริงๆแล้วปกติเนี่ยถ้าอยู่กรุงเทพหรืออยู่ที่เดินทางมาพบคุณหมอได้เนี่ยทางคลินิกเนี่ยตั้งแต่ปลูกผมเสร็จเลยนะครับทางคลินิกดูแลอะไรให้กับคนไข้บ้างครับ
โอเค ถ้ามันเป็นคอร์สปกติแล้วกันเนาะ ถ้ามันเป็นเหมือนคนที่อยู่แถวๆเนี้ย ส่วนใหญ่เนี่ย นอกจากเราทำเสร็จแล้ว เราสระผมให้คนไข้แล้ว ถ้าเป็น FUT เราตัดไหมแล้วเนี่ย มันจะมีการฉายแสง 4 ครั้งค่ะ ที่คุณบูมไม่ได้มาทำ ก็คือเราจะฉายแสงอาทิตย์ที่ 3 5 7 9 ก็คือในช่วงที่ผมร่วงนั่นแหละ ก็คือเรามากระตุ้นให้ผมขึ้นด้วยการฉายแสง อันนี้หมอให้ฟรี
ครับ
ทุกเคสนะคะ แล้วก็อาจจะมีการ follow up นะ แล้วแต่นะ ก็คือบางคนก็อาจจะเดือนที่ 4 ที่ 5 ถ้าขึ้นดีอาจจะเป็นเดือนที่ 8 ที่ 9 แล้วก็สุดท้ายก็จบด้วยเดือนที่ 12 ก็คือ 1 ปี ทั้งหมดเนี้ยไม่มีค่าใช้จ่ายเลย เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันทำวันแรกค่ะ จนถึง 1 ปีเนี่ย ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย ยกเว้นถ้าคนคนนั้นจะต้องมีการทานยาเพิ่มเติม ก็คือยาหลังปลูกผมก็คือเพื่อไม่ให้ตำแหน่งอื่นมันล่นไปเนาะ
ครับ
ก็ตกเดือนละ1,000กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นเองค่ะ ส่วนเรื่องการปลูกผมอะมันรวมทุกอย่างแล้ว รวมถึงการทำเลเซอร์ทำทุกอย่าง follow up สระผมไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ
ในการปลูกผมเนี่ยเราควรปลูกกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมคุณหมอแล้วก็พอดีผมอยากจะสอบถามว่ามันมีไหมครับแม้ว่ากระทั่งเราไปปลูกกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วคนที่ชำนาญมากๆแล้วแต่ว่าปลูกผมไม่ติด
ไม่มีอะไร 100%ในการทำหัตถการใดๆก็ตาม หมอก็พูดรวมๆเนาะอาจจะไม่ได้เรื่องของการปลูกผมอย่างเดียวทำศัลยกรรมอื่นๆด้วย คือการเลือกแพทย์เฉพาะทางหรือผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมันเป็นการลดโอกาสละกันที่จะเกิดความผิดพลาดให้มากที่สุด แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเกิดเคสที่ไม่พึงประสงค์ได้ เราก็สามารถเกิดได้เหมือนคนอื่นนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเราอาจจะมีวิธีที่สามารถแก้ไขอ่ะได้มากกว่าด้วยประสบการณ์อะไรที่มากกว่าเท่านั้นเอง เนื่องจากว่าการปลูกผมในเคสเคสหนึ่งอะค่ะมันไม่ได้เป็นปัจจัยของแพทย์เท่านั้น มันเป็นเรื่อง condition ของคนไข้ด้วย โรคประจำตัวด้วย พฤติกรรมด้วยการดูแลด้วย การสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ย มันมีผลต่อการขึ้นทั้งหมด เพราะฉะนั้นแน่นอนมันเป็นเรื่องอะไรที่ไม่ได้สามารถบอกได้100%เพราะฉะนั้นแม้ว่าเราจะเลือกแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ย มันก็มีบางเคสที่หลุดได้เหมือนศัลยกรรมทั่วๆไป เพียงแต่ว่าโอกาสที่มันจะเกิดเคสสุดเนี่ยมันอาจจะน้อยหน่อยค่ะ ปัญหาของหมอส่วนใหญ่จะเกิดจากคนไข้ที่สูบบุหรี่จัด
อ่า
สูบบุหรี่จัดเนี่ยจะค่อนข้างชัดเลยว่าการขึ้นของผมเนี่ยมันมีความแตกต่างกับคนที่สูบบุหรี่ไม่ค่อยสูบบุหรี่อ่ะอยู่ๆเขาจะให้เขาไปงดเนี่ยมันหมอไม่เคยเจอว่าหมอไปสั่งใครงดได้ มีแต่ลดลด เพราะบางคนเนี่ยปลูกผมอยู่เนี่ยยังต้องขอลงมาสูบก็มี แต่ว่าเราก็จะต้องพูดให้เข้าใจว่าเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งนะที่มันสามารถมีผลทำให้แบบผมปลูกเนี่ยมันขึ้นไม่เท่าคนอื่นได้
ทุกคนเห็นไหมเชื่อผมนะครับว่าสูบบุหรี่เนี่ยนอกจากทำให้เป็นมะเร็งแล้วนะครับแล้วก็มีระบบเรื่องปัญหาระบบทางเดินหายใจแล้วยังทำให้ผมร่วงอีกด้วยนะครับนี่คุณหมอเตือนแล้วนะเพราะฉะนั้นสูบบุหรี่มีผลกับเรื่องของการที่ผมร่วงด้วยถูกไหมครับ
จริงๆ นอกจากเคสที่ปลูกผมแล้วมันไม่ค่อย success หรือ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับมีกรรมพันธุ์ก็แย่อยู่แล้วแหละสูบบุหรี่เข้าไปอีกมันก็ speed เรื่องของการเป็นมากขึ้นอ่ะได้เร็วมากขึ้น แอลกอฮอล์หมอไม่ค่อยติดนะหมอว่าผลเรื่องผมร่วงอะไม่ค่อยเยอะ แต่สูบบุหรี่นี่ค่อนข้างชัดเจนค่ะ
โอเคครับเลิกได้เลิกแล้วครับคุณหมอครับมันอาจจะมีหลายๆเคสนะครับที่มีคนไข้มาปรึกษาคุณหมอแล้วคุณหมอบอกว่าแนะนำว่าอาจจะต้องปลูกผมแต่ว่าบางทีอาจจะแบบ budget ยังไม่พร้อมต้องเก็บตังค์สักหน่อยนึงหรือว่าอาจจะยังมีปัญหาเรื่องสุขภาพต้องมากลับมาดูแลสุขภาพตัวเองก่อนที่จะมาปลูกผมอย่างเงี้ยครับในระหว่างทางก่อนที่เราจะมาปลูกผมกันจริงๆเนี่ยคุณหมอมีแนวทางที่จะแนะนำไหมครับว่าระหว่างทางเนี่ยเราควรจะดูแลสุขภาพตัวเองยังไงเพื่อไม่ให้ผมร่วงไปมากกว่านี้หรือเพื่อแบบเลี้ยงไว้ก่อนแล้วตอนมาปลูกเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องไปเสียกราฟเยอะ
ก็ตามที่หมอเคยบอกคุณบูมเลยค่ะว่าต่อให้วันนี้เรายังไม่ได้ปลูกผมเนาะเรายังไม่ได้ทำให้ ผมของเรามันมากขึ้นน่ะอย่างน้อยมันต้อง maintain ให้ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตอบโจทย์ง่ายๆก็คืออย่างที่หมอคงให้ความรู้หลายๆครั้งแล้วว่าเรื่องของยาเนี่ยค่อนข้างสำคัญ ก็มียา2ตัวแหละที่ส่วนใหญ่เป็นยาตัวหลักๆในการรักษาเส้นผม ถ้าไม่อยากให้ร่วงมากขึ้นใช้ finasteride เป็นหลักนะคะ แต่ถ้าอยากให้มันมีความหนาบางส่วนกลับมาได้บ้าง หมอต้องพูดว่ามันได้บ้างนะ มันอาจจะไม่ได้ทั้งหมด เนื่องจากว่าตำแหน่งไหนที่ไม่มีรูขุมขนหรือรากผมแล้วอ่ะมันไม่ช่วยแล้วอ่ะก็อาจจะใช้ minoxidil ยาหลักๆเป็นยา2ตัวนี้แหละ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่มี budget อย่างน้อยทำให้ไม่แย่ลงก่อน เพื่อทำให้วันหนึ่งเนี่ยมันสามารถกลับมาปลูกผมได้โดยที่ไม่ต้องใช้จำนวน graft เยอะอย่างที่คุณบูมบอกค่ะ
คุณหมอครับสำหรับยาที่คุณหมอแนะนำเนาะไม่ว่าจะเป็น finasteride หรือ minoxidil เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถไปซื้อเองทานได้เลยนะครับหรือว่าเราควรจะให้แพทย์แนะนำแล้วก็แพทย์สั่งยาให้ดีกว่าครับ
โอเค จริงๆ ยา2ตัวนี้หมอว่าคนไข้หลายๆคนก็รู้อยู่แล้วว่าเราต้องใช้ยา2ตัวนี้แหละ แต่มันมี in detail หลายๆ อย่างที่ในทางการตลาดอ่ะเรายังเข้าใจผิดอยู่มาก โดยเฉพาะเรื่องของ finasteride เนี่ยหลายๆคนยังเข้าใจว่ากินเราต้องไม่แข็ง แล้วเราต้องอดทนกับความไม่แข็งอะไรอย่างเงี้ยหมอว่าทั้งคู่นะคะทั้ง finasteride กับ minoxidil เนี่ยมันยังมีผลข้างเคียงบางอย่างที่เวลาเกิดขึ้นเนี่ยหมอสามารถปรับโดสและพอจะยอมรับได้ในขณะที่มีผลข้างเคียงบางอย่างที่มันไม่ได้เลยคือต้องหยุดทันทีอะไรแบบนี้หมอว่าคนไข้จะไม่รู้ว่าเกิดผลข้างเคียงเนี้ยมันไปต่อได้หรือผลข้างเคียงเนี้ยเป็นสิ่งที่หมอรับไม่ได้ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยส่วนใหญ่หมอก็ยังแนะนำว่าแม้ว่าจะเป็นยาที่เรารู้จักกันดีนั่นแหละ ก็ควรกินภายใต้ความดูแลของแพทย์ค่ะ
จริงๆพอพูดถึงเรื่องยาเนาะเราก็จะเห็นในโซเชียลนะครับโอ้โหมียาขายเยอะแยะมากเลยนะมีทั้งพรีเซนเตอร์โฆษณาด้วยนะครับว่าเช่นแบบยาปลูกผมพลังม้าปลูกแล้วแบบโอ้ทาแล้วก็ผมยาวหรือว่าแค่กินไม่กี่สัปดาห์ก็สามารถทำให้ผมแบบดำดกดำได้อะไรอย่างเงี้ยคืออยากจะถามว่าจริงๆแล้วยาพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบทาหรือว่าแบบที่เราทาหรือจะเป็นในรูปแบบแชมพูก็ตามนะมันมีผลที่เราจะคาดหวังกับมันได้แค่ไหนครับ
หมอพูด concept กันแล้วกันเนาะสิ่งที่มันต่างกันระหว่างยาที่ถูกกำหนดมาเลยว่ารักษาได้เนี่ยมันผ่านการพูฟจากอย.และองค์การยาอะไรมาเรียบร้อยแล้วว่าโอเคเราใช้เนี่ยได้แน่นอนในขณะที่มันผลิตภัณฑ์อื่นๆน่ะ สารสกัดจากหญ้าหางม้าอะไรนู่นนั่นนี่อะค่ะมันเป็นแพทย์ทางเลือกกันละกันทางเลือกก็คือ สิ่งที่มันจำกัดคือเรามันไม่มีการวิจัยที่แน่นอนหรอกมันอาจจะเป็นงานวิจัยที่ทำกันเองในบริษัทเราเห็นว่ามัน positive เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวหมออะหมออาจจะไม่สามารถฟันได้
อืม
ว่าไอสารอื่นๆเนี่ยที่มันไม่ใช่เรื่องของยาเนี่ยมันจะได้ผลหรือเปล่า เราลองได้แต่เราอย่าไปคาดหวังอะไรกับมันมากเนื่องจากว่างานวิจัยที่แน่ชัดอะมันไม่ได้มีบอกว่ามันลองได้ระยะสั้นๆถ้าเราอยากจะดูนะเราอยากจะพูดว่าสิ่งสิ่งหนึ่งอะมันช่วยได้ไหมอะ 3-4 เดือนอะมันน่าจะเพียงพอแล้ว ที่เราดูว่ามันได้ไหม
อืม
ถ้า 3-4 เดือนมันไม่ได้อะไรหมอว่ามากกว่านั้นเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเห็นอะไร สิ่งที่มันเป็นข้อจำกัดสำหรับหมอที่สั่งยาได้กับคนภายนอกที่ขายของเนี่ยคือคนภายนอกที่ขายของเนี่ยเขาไม่สามารถเอายาไปทำเป็นผลิตรูปแบบผลิตภัณฑ์ได้เพราะฉะนั้นสารสกัดของเขาอ่ะมันจะเป็นสารสกัดที่ อีกรูปแบบหนึ่งซึ่งงานวิจัยมันอาจจะจำกัดก็ถ้าพูดกลางๆก็คือเราลองได้ค่ะไม่ได้ผิดแต่ระยะเวลาในการลองเนี่ยมันต้องมีกำหนด หมอว่า 3-4 เดือนน่าจะเป็นตัวบอกได้ว่าเราได้อะไรจากมันบ้างไหมค่ะ
อย่างผมเองอะครับคุณหมอคือก่อนที่จะมาเจอคุณหมอเนาะผมก็ลองมาแบบโอ้ หลายปีมากตั้งแต่10ปีที่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นแบบแชมพูที่เขาว่าทาแล้วหยุดผมร่วงนะครับหรือว่าจะเป็นแบบพวกแบบครีมทาที่ทำให้ผมแบบดกดำขึ้นนะครับหรือว่ายาที่เอามาทานเป็นวิตามินต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวิตามินทางการแพทย์ก็ตามอย่างที่บอกว่าต้องกินซิงค์กินอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เคยทานอยู่ในระยะหนึ่งแล้วก็สุดท้ายก็อย่างที่คุณหมอเคยเห็นครับก็ มันได้ผลน้อยมากก็เลยแบบก็สักผมก็แล้วใส่วิกก็แล้วแล้วก็สุดท้ายเนี่ย มาจบที่คุณหมอเบนซ์จริงๆก็คือการปลูกผมนะครับมีคนชอบถามมาครับว่าปลูกผมถาวรเนี่ยถาวรจริงหรือเปล่าแล้วผมมันจะยาวไหมจริงก็ทำวิดีโอมาให้ดูตลอดนะว่าผมก็ยาวนะเราก็ไปตัดผมนะครับแล้วก็เดี๋ยวฟังคำยืนยันจากคุณหมออีกทีนึงว่าปลูกผมถาวรมันถาวรจริงไหมหรือคำว่าถาวรเนี่ยมันคือถาวรแบบไหน
ถ้าพูดตามคอนเซปต์ของผมถาวรเนี่ยเราเอาผมบริเวณท้ายทอยมาปลูกใช่ไหมคะเราก็เชื่อว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
ผมตรงเนี้ยมันอยู่ไปตลอดไปนั่นแหละแต่จริงๆคำว่าตลอดไปเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าเส้นมันจะอ้วนแบบนี้ตลอดไปนะคือผมมันอาจจะยังอยู่แต่เส้นมันอาจจะเล็กลงตามเวลาได้เพราะฉะนั้นถาวรในแง่ของจำนวนเส้นผมที่ย้ายมาเนี่ยโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นน่ะเป็นไปได้สูงค่ะเพียงแต่ว่าเวลาที่ผ่านไปอ่ะผมท้ายทอยเราก็ยังบางได้เลยเพราะฉะนั้นผมตรงเนี้ยก็บางได้เนื่องจากมันเป็นตำแหน่งเดียวกันใช่ไหมคะถาวรไหมส่วนใหญ่จะอยู่ถาวรแต่เส้นขนาดมันจะเล็กลงได้เพราะฉะนั้นบางทีคนไข้จะรู้สึกว่าทำไมเวลาผ่านไปแล้วตรงนี้ที่เคยหนาแล้วมันบางลงล่ะเนื่องจากว่าขนาดของเส้นนะคะมันสามารถที่จะเล็กลงได้เพราะฉะนั้นอย่าไปหวังว่ามันจะอยู่แบบนี้ไปตลอดตลอดไปโดยไม่ต้องทำอะไรเลยอย่างที่หมอพูดอะยามันเลยจำเป็นที่จะต้องทำให้อย่างน้อยเนี่ยไม่ได้แค่ตำแหน่งที่ไม่ได้ปลูกนะตำแหน่งที่ปลูกเนี่ยยังคงไซส์ขนาดมีความใกล้เคียงเดิมถ้าจำนวนคงถาวรแต่ถ้าไซส์เล็กลงได้ตามเวลาเพราะฉะนั้นปลูกผมก็ยังจำเป็นที่จะต้องรักษาเส้นผม ขนาดไซส์ของผมด้วยการทานยาอยู่ค่ะ
อยากจะถามในเรื่องเล็กๆน้อยๆในการที่เราใช้ชีวิตประจำวันครับอย่างเช่นการที่เราแสกผมทางเดียวตลอดเวลามันมีโอกาสไหมที่ข้างนี้ผมมันจะร่วงมากกว่าข้างนี้หรือการที่เราใช้แบบไดร์เป่าผมนะครับหรือว่าเซ็ตผมกันบ่อยๆอย่างเงี้ยนะครับมันมีโอกาสไหมที่ผมเราจะร่วงมากกว่าการที่เราสระแล้วเราก็เป่าให้แห้งเฉยๆแบบไม่ทำอะไรเลย
ก็พูดเรื่องของการแสกก่อน การแสกไปแสกมาเนี่ยมีผลอยู่แล้วนะคะ ก็เราจะได้ยินว่าเวลาผมบางอ่ะคนก็จะบอกว่าก็เปลี่ยนแสกสิ เปลี่ยนแสกสิ เพราะว่าการแสกตำแหน่งเดิมๆทุกวันเนี่ยมันเหมือนมันเป็นการดึงรั้งผมในรูปแบบที่มันต่อเนื่องยาวนาน เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแสกช่วยได้บ้าง ช่วยได้บ้างก็คือทำให้แสกตรงนี้ที่บางกลับมาดูดีขึ้นสักพักนึง ถ้าเราแสกตรงนี้ ตรงนี้ก็อาจจะรู้สึกอีก อันนี้เรื่องของแสกเนี่ยค่อนข้างชัดเจน เราถึงมีการให้คนไข้เปลี่ยนแสกตลอดเวลานะคะ ในขณะที่เรื่องของการไดร์ผมเนี่ยมันเป็นเรื่องของ การกระทำภายนอกก็แล้วกัน การสระผมปล่อยให้แห้งเอง การสระผมแล้วไดร์เย็น การสระผมแล้วไดร์ร้อนเนี่ยมีความแตกต่างกัน แน่นอนแหละการสระผมแล้วไม่ใช้ไดร์เลยเนี่ยก็อาจจะดีสุด แต่ใช้ระยะเวลาในการแห้งนานหน่อยก็ไปเสี่ยงการติดเชื้อราอะไรก็ว่าไป การสระผมไดเย็นอาจจะอยู่กลางๆ ก็คืออ่ะเราก็ไม่ได้ต้องไปเสี่ยงกับการที่ความร้อนมาทำลายเส้นผมอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ต้องมั่นใจแหละว่าไดเย็นก็จำเป็นที่จะต้องแบบให้ผมแห้งแบบ 100%เหมือนกัน ในขณะที่ไดอุ่นถ้าทำบ่อยๆ ทำนานๆทีหมอว่าไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าทำบ่อยๆทำทุกวันเนี่ยความร้อนนั่นแหละมันเป็นตัวทำลายเส้นผม หมอต้องพูดคำว่าทำลายเส้นผมคือมันทำให้ texture ของผมอ่ะมันไม่สวยไม่ค่อยนะคะ มันไม่ค่อยทำให้ผมร่วงจนผมบาง เหมือนที่เป็นเคสกรรมพันธุ์เพราะฉะนั้นมันคนละกรณีกัน คือมันเป็นการกระทำภายนอก มันทำให้ผมอ่ะมันดูไม่เงาไม่สวยเท่านั้นเอง
ความยาวของผมมีผลไหมครับเช่นผมสั้นมันจะ ผมจะเหมือนกับว่ามันจะเจริญเติบโตได้ดีกว่าเส้นอ้วนกว่าผมยาวไหม
เออ คนชอบคิดว่าเวลายาวเราลากไปเลี้ยงอะไรผมไปมาพออะไรประมาณเนี้ย
ใช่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  ฮะ
จริงๆอ่ะเซลล์ผมมันเป็นเซลล์ที่ตายแล้ว มันไม่จำเป็นต้องมี วิตามินมันลงมาเลี้ยง อันเนี้ยมันเป็นเซลล์ที่ตายแล้วทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำให้ทุกอย่างมันดีอ่ะมันต้องไปเลี้ยงที่รากผม มันไม่ต้องมาอะไรวุ่นวายกับตรงนี้ ตรงเนี้ยไปทำทรีทเมนต์ให้มันสวยให้มันไม่แตกปลายพอแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องความยาวสั้นอ่ะมันไม่ได้เกี่ยว
นึกว่าเหมือนต้นไม้ <laughs> ที่ตัดแล้วมันจะแบบฟู
เออคนเข้าใจอย่างนั้นใช่
เมื่อปีที่แล้วนะครับตอนที่ผมมา ปลูกผมที่ Grow and Glow Clinic กับคุณหมอเบนซ์เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ graft ละ80 บาทนะผมทำทั้งหมด 3,500 graft อยากให้คุณหมอนะครับอัปเดตราคาปลูกผม graft ละเท่าไหร่ครับคุณหมอ
โอเค ก็ตอนนี้ยังคอนเซปต์เดิม FUT FUE ยังเท่ากัน ก็ยังเหมือนเดิมอย่างที่บอกว่าเราอยากให้คำแนะนำแบบตรงไปตรงมาเราเลยไม่มีเรื่องของความต่างในเรื่องของเทคนิคแล้วกันเนาะ แต่ว่าตอนนี้ราคาต่อ graft นะคะก็ขึ้นเป็น 95 ทั้งนี้ทั้งนั้นในแต่ละช่วงเวลาก็จะมีโปรโมชั่น ถ้าทำ graft เยอะราคาก็อาจจะถูกลงกว่านี้ ก็หมอไม่มั่นใจเรื่องราคาที่ชัดเจนเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่ส่วนใหญ่เปลี่ยนแปลงในทางที่ขึ้นนะ ต้องเช็คกับทางแอดมินค่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมติเราจองคิวมาปุ๊บล็อกคิวล็อกราคานี้
โอเคก็คือราคาเวลานั้น
โอเค
ใช่ ส่วนใหญ่ของหมออ่ะ คนไข้จะรู้อยู่แล้วว่าแอบขึ้น ขึ้นทุกปี
แล้วตอนนี้คิวไปถึงไหนแล้วครับคุณหมอ
คิวเหรอ3-4 เดือนแล้วค่ะ
ครับ
ที่คนไข้ไม่สามารถที่จะเลือกได้นะในช่วง3-4 เดือนนี้ หลังจากนั้นก็ยังจะพอมีเวลาเลือกได้บ้าง
คุณหมอครับแล้วในกรณีที่สมมุติว่าเพื่อนๆสนใจแล้วดูคลิป VDO มาตั้งแต่ผมเริ่มทำวันแรกจนถึงวันนี้เนาะแล้วอยากเข้ามาปรึกษาก่อนทำกับคุณหมอเบนซ์ครับซึ่งต้องบอกนะที่ Grow and Glow Clinic เนี่ยในการปรึกษานะจะเข้ามาปรึกษากับคุณหมอเลยนะครับจะไม่ได้ใช้เซลล์ในการที่ขายเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถมาปรึกษาคุณหมอได้เลยต้องนัดเข้ามายังไงวันไหนและมีค่าใช้จ่ายในการเข้ามาปรึกษาเท่าไหร่ครับ
ไม่ใช่เซลล์ใช่ ส่วนตัวนะคะ ถ้าเป็นคนไข้ต่างจังหวัดเนาะในระหว่างที่เรารอแบบสมมติว่าคิวมันค่อนข้างปรึกษานานเนี่ย เราโอเคกับการที่ให้คนไข้ส่งรูปมาเบื้องต้นก่อนได้ แต่สุดท้ายแล้วทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนเนี่ย เราก็จะต้องมีวัน walk in เข้ามา ก็คือวันที่มาเจอกันเนี่ยตัวเป็นๆนะคะ ก็ทุกกรณีแหละไม่ว่าจะเป็นปลูกผม ผมบาง ผมร่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีค่าปรึกษา 500 บาท ก็ทุกคนถ้าเป็นในเคสปลูกผมนะ ก็จะอธิบายเรื่องของขั้นตอนการปลูกผมทั้งหมด ส่วนใหญ่หมอจะอธิบายทั้ง 2 วิธี บางทีหมอก็จะ suggest แหละว่าคนนี้เหมาะกับอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย หลาย ๆ คนคิดว่าหมอทำแต่ FUT นะ หมอทำ FUE ด้วยนะ คือตอนนี้หน้าหมอมันกลายเป็น FUT ไปแล้ว จริงๆหมอทำ FUE ด้วยนะคะ แล้วก็หมอก็จะไล่เรียงข้อดีข้อเสียไป คนไหนสามารถเลือกวิธีได้ ก็จะให้เลือกให้คนไข้เลือกเองเลย แต่ถ้าคนไหนหมอคิดว่าวิธีนี้ดีกว่าวิธีนั้นดีกว่าหมอก็อาจจะ suggest นิดนึง แล้วก็รวมถึงหมอก็จะวาดแนวผม อย่างที่หมอเคยวาดให้คุณบูม เพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะรู้ด้วยว่าจำนวน graft เท่าไหร่แบบเป๊ะๆ โดยที่ไม่ได้มีการแบบมองแล้วคาดคะเน ก็คนไข้ก็จะได้ข้อมูลเหล่านั้นไปค่ะ
เพื่อนๆหลายคนเลยครับถามมาเนาะว่าเดี๋ยวนี้มันมีเทคนิคการปลูกผมใหม่ๆเลย FUE FUT เป็นเทคนิคโบราณโบราณแล้วนะครับเดี๋ยวนี้มีทั้งแบบเทคนิค long hair เทคนิคโอ้ชื่อแปลกๆอะไรเยอะแยะเลยนะอยากจะบอกว่าจริงๆมันมีการพัฒนาเทคนิคแบบนั้นมาจริงๆแหละครับแล้วก็มันเป็นเทคนิคใหม่ที่มันน่าเชื่อถือกว่าในการที่ปลูกผมแบบ FUT FUE หรือเปล่า
คือสมาคมโลกเนี่ยถูกระบุเลยว่ามันมีแค่ 2 วิธีนี้แหละ วิธีตัดก็คือ FUT วิธีเจาะก็คือ FUE ส่วนอื่นๆน่ะมันคือหนึ่งมันก็คือ type เดียวกับ FUE แหละ อย่างเช่น long hair เนี่ย long hair มันก็คือการทำ FUE แบบไม่โกนผม มันจัดเป็นหนึ่งใน FUE
มันก็คือ FUE แค่เป็นเหมือนแบบ
ไม่โกน
ไม่โกน FUE ไม่โกนก็เรียกว่า long hair
ใช่ DHI แล้วกันที่คนฮิตฮิต Direct Hair Implant
อ่า ครับบอกว่าโอ้ ตอนนี้ใหม่ล่าสุดเลย
เออใหม่ล่าสุดทำได้แน่นกว่า
ฮะ
FUE จริง
ครับ
ๆ แล้วมันคนละ process กันค่ะ FUE มันคือการเจาะออกมาด้วยการเจาะเป็นรูๆเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็จะไปใส่ด้วยวิธี forceps forceps ก็คือเอาเหมือนอ่ะมันก็จะเป็นหลักในการใส่อะหมอใส่ด้วย forceps หรือใส่ด้วยปากกา
หา
DHI อ่ะคือการเอาออกมาด้วยวิธี FUE แล้วก็ใส่ด้วยปากกา เพราะฉะนั้นเนี่ย DHI อ่ะมันคือ FUE นั่นแหละ
มันเป็น FUE ที่คุณหมอเพิ่มเครื่องมือในการทำงานให้ง่ายขึ้น
เออใส่ ใช่
อ่า
มันก็เลยเรียกเป็น DHI แต่ถามว่า FUE กับ DHI มันจะแน่นกว่ากันไหม มันเทียบกันไม่ได้หรอกค่ะ มันคือเทคนิคเดียวกัน
มันอยู่ที่ว่าคุณหมอความชำนาญของคุณหมอเทคนิคต่างๆของคุณหมอ
ใช่ใช่ไม่ว่า
อ่า
จะเป็นอะไรอ่ะมันขึ้นอยู่หมอเห็นเยอะแยะ บางคนใส่ปากกาก็ไม่ได้แน่นก็มีใส่ forceps ได้แน่นก็มี หรือใส่ปากกาแน่นก็มี มันการวาง
อ่า
graft อะมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
การใส่ปากกาหรือไม่ปากกาเนี่ยหมอบอกเลยว่ามันไม่ได้ต่างกัน ขึ้นอยู่กับความชำนาญ
หา
ส่วนใหญ่คนที่ทำมานานจะสามารถทำได้ทั้งสองอย่างก็คือใส่ทั้ง forceps และปากกา เพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่มาได้พูดว่าเขาทำ DHI นะ หรือจริงๆ เขาอาจจะทำ FUE แล้วใส่ด้วยปากกา แต่เขาก็ไม่ได้พูดว่า DHI นะ เพราะตาม standard สมาคมโลกเราพูดได้แค่ 2 เทคนิค
อื
FUT
ม
FUE คุณบูมสนใจทำข้างหลังไหมคะ หรือว่าคุณบูมพอใจแล้ว อันนี้หมอก็อยากรู้เหมือนกัน เพราะว่าคนไข้แต่ละคนคิดไม่เหมือนกัน
อ่าจริงๆก็สนใจสนใจครับสนใจ
เออคือมันมีอย่างคือหมอต้องพูดก่อนว่าเราพูดกันแต่แรกแล้วเนาะว่า
อืม
เคสแบบเนี้ยถ้าจะทำเต็มหัวเนี่ย มันต้องทำทั้งหน้าและหลัง
จริงๆความรู้สึกในการปลูกผมเนาะเราก็อยากให้มันเต็มหัวโดยที่เราไม่ต้องกังวลเพราะทุกวันนี้ถามว่าข้างหน้าทุกวันนี้ผมถ่ายคลิป VDO นี่ถ้าถ่ายหน้าตรงไม่มีปัญหาเนาะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกล้วยยกกล้องขึ้นครับคุณกล้วยยกกล้องขึ้นครับ คุณกล้วยเมื่อไหร่คุณกล้วยถ่ายกดหัวผมเมื่อไหร่นะฮะทุกคนจะแบบเห็นไข่ดาว
อ่า
เห็นไข่ดาวเราก็จะกังวลนะต้องคอยหลบมุมกล้องบ้างบางครั้งอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสเราก็อยากทำเพิ่มเข้าไปเหมือนกัน
เพราะว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นมุมหนึ่งที่อาจจะอยากจะบอกคนไข้ว่าปลูกผมมันไม่ได้สามารถแบบแก้แบบ ได้ทั้งหัวเนาะ
ครับ
คือมันขึ้นอยู่กับผมเราซึ่งคนไทยไม่ได้ผมเยอะเราก็จะต้องเลือกทำบางคนก็ยังแบบคาดหวังว่าทำครั้งหนึ่งต้องแบบ เต็มเลยก็ต้องพูดว่าโอเคมันจะมีจุดที่ มันทำได้แหละแต่มันอาจจะไม่ใช่ครั้งเดียว
สำหรับเพื่อนๆที่สงสัยนะครับว่าเทคนิค FUT เนี่ยเราผ่าตัดหนังศีรษะออกไปเรามาดูแผลที่หายสนิทหลังจากผ่านไปแล้ว1ปีกันครับ ในเคสของผมเนี่ยคือไม่เหลือรอยแผลเป็นอยู่เลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอเบนมากนะครับขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะคุณบูมขอบคุณมากค่ะ happy มากกับ
ได้ครับ
result ของคุณบูม
<laughs> แล้วก็ถ้าสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากมานะครับไม่ว่าจะเป็นปรึกษานะปลูกผมถาวรนะครับก็แวะมาเลยที่ Grow and Glow Clinic นะครับพิกัดต่างๆผมใส่ไว้ใต้คลิป VDO นะครับโทรมาสอบถามนะครับ add ไลน์คลินิกมาสอบถามได้เลยหรือว่าแวะเข้ามานัดมาปรึกษาเคสกับคุณหมอเบนได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมและนะครับคุณหมอเบนก็มี Facebook ด้วยแฟนเพจด้วยมีทั้ง
อ่า
TikTok ด้วยแล้วก็มี
ตอนนี้มี TikTok แล้วใช่
YouTube ด้วยนะครับใครมีคำถามอะไรคุณหมอเบนก็บางทีก็ไปตอบเป็น VDO ใน TikTok ผมเห็นอยู่
ใช่ช่วงหลังๆหมอพยายามจะหาเวลาไปพายเป็น VDO เป็นใน TikTok นะคะก็ติดตามได้ค่ะ
ครับไปถามดูนะครับมีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องเส้นผมเยอะเลยนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย